กีฬาจะนำพาความสุขสันต์เมื่อนักกีฬา
อำเภอกระแสสินธุ์ขอเชิญร่วมชมเชียร์มหกรรมการแข่งขันกีฬาประจำอำเภอกระแสสินธุ์วันที่ สิบสอง ถึง สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกลางอำเภอกระแสสินธุ์พบความสนุกกับการแข่งขันกีฬาของเยาวชนและประชาชนชิงเงินรางวัลรวม หกหมื่น บาท
สรรสังคมได้หากช่วยกัน
สิบสอง กรกฎาคมชมการแข่งขันเปตองชายหญิงประเภททั่วไปณสนามโรงเรียนกระแสสินวิทยาวันเดียวจบ สิบสาม กรกฎาคมชมพิธีเปิดงานอันตระการตาชมความงามของริ้วขบวนพาเหรดจากโรงเรียนต่างๆในศูนย์เครือข่ายการศึกษาอำเภอกระแสสินธุ์สนุกสนานกับการแสดงจากกลุ่มไลน์แดนซ์เกาะใหญ่กระแสสินธุ์และเริ่มการแข่งขันกรีฑารอบคัดเลือกของเด็กๆ สิบสี่ กรกฎาคมชมการแข่งขันกรีฑารอบชิงชนะเลิศเชียร์การแข่งขันฟุตบอลระดับอนุบาล เก้าถึงสิบสอง ปีชายรอบชิงชนะเลิศ สิบห้า กรกฎาคมชมการแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คนเยาวชนชายอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีพร้อมลุ้นรอบชิงในวันเดียวกัน สิบหก กรกฎาคมชมการแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คนประเภทประชาชนชายทั่วไป อย่าลืม สิบสองถึงสิบหก กรกฎาคมนี้ร่วมสร้างสามัคคีกีฬาดีประจำอำเภอกับมหกรรมกีฬาอำเภอกระแสสินธุ์ณสนามกลางอำเภอกระแสสินธุ์ ไปชมไปเชียร์กันตะพี่น้องไปแลกความสามารถของลูกหลานบ้านเรามีดีไม่แพ้เพื่อนนุกนัดงานนี้ไปกันตาพี่น้องเออ
หัวจิตหัวใจสำคัญหมายแก่กีฬา